เมื่อคลุมฟางเสร็จ เราก็ต้องรดน้ำ ให้เปียกนะครับให้ชุ่ม การรดน้ำก็จะ2 วันรดครั้งหนึ่งนะครับ หมายถึง2 วันวันที่3เราก็จะรดครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการเพิ่ม ให้ความชุ่มชื้นแก่แปลงแล้วก็ให้น้ำแก่หัวมันแกวด้วยนะครับการรดน้ำก็เป็นการลดอุณหภูมิลดความร้อนในดินได้อีกวิธีหนึ่ง เพราะว่า ถ้า อากาศร้อนจัดๆแล้วเราไม่รดน้ำ หัวมันแกวมีโอกาสสุกหรือว่าเปื่อยได้นะครับ ถ้าเปื่อยแล้วเราก็ต้องปลูกใหม่นะครับรอบใหม่ การไถพรวนเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น รถไถเดินตามเราต้องพรวนกัน ชนิดว่าหลายๆรอบนะครับไถคลาดประมาณ 3-4 รอบนะครับจนดินเนียนจนดินละเอียดเราถึงจะยกแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกทำพันธุ์หรือว่าปลูกเพื่อหัวจำหน่ายนะครับการไถคลาด ดินจะต้องละเอียดจะต้องเนียนเพราะว่ามันมีผลกับ การเจริญเติบโตของหัวมันแกวนะครับถ้าดินแข็งดินเป็นก้อนหัวมันแกวก็จะ ไม่กลมไม่มนไม่สวยนะครับจะเป็นเหมือนกับ เป็นกลีบเป็นเหลี่ยมเหมือนมะเฟืองหรือว่าเม็ดมะยมนะครับถ้าแยกก็เป็นเม็ดมะยมไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดินจะต้องละเอียดเนียน เนียนยิ่งกว่าทรายอีกนะครับ ตรงนี้ ประมาณ 25 วันนะครับก็จะ ทำหลักทำค้างให้แล้วก็มัดไว้นะครับ ผ่านไปอีกประมาณ 5 เดือนนะครับ ถึงจะสามารถเก็บฝักได้ ไปแกะเอาเมล็ดพันธุ์ นี่ก็เป็น แก้วที่ปลูกไว้เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ฝักที่เป็นสีน้ำตาลคือแห้งแล้วนะครับสามารถเก็บไปแกะเอาเมล็ดได้ หรือยังไม่แห้งก็สามารถเก็บได้ที่เป็น ฝักที่ แก่เต็มที่แก่จัดและเกิดจะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็สามารถเอาไปแกะได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ปลูกนะครับว่าจะแกะเมล็ดแบบไหนหรือจะแกะทั้งสองอย่างนะครับ แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับถ้ามีเวลามากก็สามารถเอาฝักที่ มีแก่จัดเก็บเป็นสีน้ำตาลก็สามารถนำมาแกะได้